สวัสดีลูกๆชั้นป หก ทุกคนนะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในวันนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ทำ ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหานะคะ ก็คือจะขึ้นในหัวข้อของโจทย์ปัญหาของทศนิยมนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวครูนุ่นจะให้เด็กๆทำในหน้าที่หนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ทำข้อที่หนึ่งให้เด็กๆได้ดูนะคะ ซึ่งในโจทย์นะคะเขาบอกว่าอะไรคะ ป้าชมมีที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ ที่ต้องปลูกผักและก็เลี้ยงวัวนะคะ โดยแบ่งที่ดินดังนี้ค่ะ ปลูกผักสวนครัว สามร้อยหกสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะคะ ทำบ่อเลี้ยงปลา สี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร ทำโรงเลี้ยงไก่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ตารางเมตร และทำคอกเลี้ยงวัว สามร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางเมตร ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตร อ่า จากตรงนี้ จากจุดตรงนี้เด็กๆคิดว่าเป็นวิธีอะไรคะ อ่ะ ก็คือวิธีการบวกนั่นเองนะคะ อ่ะ เขาจะมีคำว่าทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นวิธีบวกบรรทัดแรกนะคะ ให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรานะคะก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ สามร้อยหกสิบสี่จุดห้า บวก สี่สิบห้าจุดห้า บวก สี่สิบเจ็ดจุดแปด บวกกับ สามร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด เท่ากับช่องว่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ที่ไม่ใส่วงเล็บเพราะว่าเป็นเครื่องหมายการบวกนะคะ อ่า และคุณครูนุ่นก็สอนเด็กๆไปแล้วว่า ถ้ามีเครื่องหมายแบบนี้เด็กๆจะต้องทำตัวไหนก่อนคะ อ่า ทางซ้ายมือก่อนใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้บรรทัดต่อไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เด็กๆคิดว่าจะต้อง ตัดเท่าไหร่ อ่ะ โอเคนะคะ ตัวนี้เด็กๆคะ เราก็จะ นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ มาเขียนในบรรทัดต่อไปนะคะ ก็คือวิธีทำนะคะ โจทย์เขากำหนดอะไรให้ครั้งแรกคะ อ่า ปลูกผักสวนครัวใช่ไหมคะ เด็กๆก็เอาสิ่งที่โจทย์นะคะ มีมาเขียนเลยนะคะ เราก็จะได้อะไรลูก อ่า ปลูกผักสวนครัว สามร้อยหกสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะคะ บรรทัดที่สองลูก อ่า เขากำหนดอะไรให้คะ ทำบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมคะ เด็กๆก็ อ่า เอามาเขียนเลยนะคะ ทำบ่อเลี้ยงปลานะคะ อ่า สี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะคะ เด็กๆก็ เขียนจุดทศนิยมให้ตรงนะคะ จากนั้นนะคะ อ่า เด็กๆคิดว่าบรรทัดที่สามเราจะต้อง เขียนอะไรลูก อ่า บรรทัดที่สามนะคะ เด็กๆก็คือ อ่า พื้นที่ของอะไรคะ อ่า พื้นที่ของ ผักสวนครัวใช่ไหมลูก ปลูกผักแล้วก็ทำบ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมคะ ตัวนี้เราก็จัดการบวกกันนะคะ เด็กๆอาจจะหยุดวิดีโอแล้วก็ลองบวกนะคะ เด็กๆ อ่ะ บวกถ้าหากว่าเด็กๆนะคะหยุดวิดีโอแล้วลองบวกแล้วคำตอบเด็กๆได้เหมือนกับที่ของคุณครูไหมคะ อ่า บรรทัดที่สามนะคะใช้พื้นที่ปลูกผักและเลี้ยงปลานะคะ สี่ร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะอันนี้เป็นการบวกง่ายๆเนาะ แค่บวกจากหลักส่วนสิบนะคะก่อนแล้วก็ค่อยบวกมานะคะ อ่าบรรทัดต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกแหละมาเขียนนะคะอ่าก็คืออะไรลูกทำโรงเลี้ยงไก่นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ตารางเมตรนะคะ อ่ะจากนั้นนะคะเราก็เป็นไงลูกอ่ะจัดการบวกกันนะคะเด็กๆก็หยุดวิดีโอนะคะแล้วก็ลองบวกดูสิ ให้หยุดวิดีโอก่อนนะคะแล้วก็ลองบวกว่าคำตอบที่ได้จะได้เหมือนกับครูนุ่นไหมคะ อ่ะบรรทัดที่สามเราจะเขียนว่าอะไรลูกอ่ะบรรทัดต่อไปนะคะเราจะเขียนว่าใช้พื้นที่ปลูกผักเลี้ยงปลาและเลี้ยงไก่นะคะได้ แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปด ตารางเมตรค่ะอ่ะ ทีนี้ค่ะอันต่อไปเรา เหลืออะไรคะที่เรายังไม่ได้ มาเขียนนะคะก็คือทำคอกเลี้ยงวัวใช่ไหมคะแสดงว่าบรรทัดต่อไปเราก็จะอะไรลูกอ่าทำคอกเลี้ยงวัว สามร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางเมตรนะคะจัดการบวกเหมือนเดิมนะคะให้เด็กๆหยุดวิดีโอก่อนนะคะหยุดวิดีโอแล้วลองบวกนะคะว่าคำตอบที่ได้จะเท่ากับ คำตอบที่คุณนุ่นได้ไหมนะคะ อ่าเราก็จะได้อะไรคะอ่าที่ดินนะคะมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนะคะ อ่าจากนั้นเด็กๆก็ตอบเลยนะคะอ่าเด็กๆทำเองนะคะในข้อที่สองนะคะ อ่าสำหรับใน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆวันนี้ก็สวัสดีค่ะ